ชุดนี้เป็น เทา เป็นสายแสนนะครับ ชุดเล็กนี่ ได้2 เดือนแล้ว สายแสนส่วนแม่จะเป็นสายเทพลีลานะครับ ให้ลูกมีผลงานครับ ที่เราเก็บไว้ นี่ครับ มี6 ตัว ส่วนชุดนี้จะเป็น สายแดงหล่อนะครับ แม่เป็น สายแก้วหู ครับ สายแก้วหู นี่ครับ พ่อก็เป็นชั้นหลานนะครับ ชั้นหลานแดงหล่อ ครับใครอยากได้ก็ทักแชทมาแบ่งปันนะครับ แบ่งปันได้ครับ เราแบ่งได้สัก2-3 ตัวแบ่งได้ครับ โตแล้วรอดตายแล้วแบ่งได้นะครับ ครับใครอยากได้สนใจก็ทักแชทมาครับ